So what are you waiting for? So what are you left out in the dark? Are you? I hope I can see you again. So what are you waiting for?
สวัสดีครับ ผมเน็กออโต้สปินครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถสกูตเตอร์รุ่นใหม่จากทาง GPX ครับ กับเจ้าคันนี้เลย GPX DC3 นี่อันนี้จะเป็นรถสกูตเตอร์พิกัด 300cc แต่เขาไม่ใช่ big Scooter นะครับเขาเป็นรถพิกัดที่จะจัดจำหน่ายในกลุ่มราคาเดียวกับรถพรีเมียมสกูตเตอร์พิกัด 150cc ของฝั่งแบรนด์ญี่ปุ่นเลย ซึ่งในพิกัดนี้มีใครบ้างก็มีตัวของ Yamaha NMAX 155 มีตัวของ Honda PCX 160 เจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 300cc นะ แต่จะเปิดราคาจำหน่ายในกลุ่มเดียวกับเจ้า NMAX และ PCX เลย ถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ GPX เนี่ยเป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ของคนไทย แบรนด์นี้เนี่ยเขาก่อตั้งมาอย่างยาวนานนับ 10 ปีแล้วนะครับ กับยอดจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยของเราเนี่ยรวมกันตลอด 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ 240,000 คันเลยทีเดียว ซึ่งแบรนด์ GPX เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทย พัฒนาโดยคนไทย ผลิตในประเทศไทย จัดจำหน่ายในประเทศไทย และไม่เพียงแต่จัดจำหน่ายในเมืองไทย เขายังจัดจำหน่ายไปอีกกว่า 10 ประเทศทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น กระทั่งไปทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝั่งของประเทศแถบตะวันออกกลางเจ้า GPX เนี่ยก็ไปทำการตลาดอยู่ในประเทศกลุ่มเหล่านี้ด้วย ก็เรียกได้ว่านอกจากจัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้วยังออกไปสู่ตลาดโลกด้วย เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยของเราเลยนะครับกับแบรนด์ GPX แบรนด์รถจักรยานยนต์ของคนไทยครับ เจ้า GPX DC3 เนี่ยเป็นการยกระดับจากตัวของ GPX Drone ที่เราคุ้นเคยกันดี ต้องบอกว่าคันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยคันนี้ก็เหมือนคนที่โตมากยิ่งขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น มีความสุขุมมากยิ่งขึ้น และแน่นอนมาพร้อมกับ performance ที่มากยิ่งขึ้นแปลว่าตัวของ DNA design ของเขาเนี่ยมองแวบแรกอาจจะคิดว่าเหมือน Drone นะครับ แต่จริงๆเขามีการปรับเปลี่ยนหลายจุดด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญเลยคือเขามีการอัปเกรดในส่วนของชุดอุปกรณ์ติดรถต่างๆเนี่ยให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวรถเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ย DC3 คันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดตัวรถเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ตามระดับราคาของตัวรถที่ขยับขึ้นมา ด้วยความที่เทคโนโลยีการผลิตต่างๆ ก็เปลี่ยนไปนะครับโน้ตฮาวการผลิตรถจักรยานยนต์ของคนไทยเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยจัดอุปกรณ์มาจัดเต็มมากยิ่งขึ้นและงานประกอบดีมากนะครับก่อนไปดูดีไซน์ของตัวรถเนี่ยผมอยากให้ดูงานประกอบโดยรวมก่อนนะครับเนี่ยตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยดูพรีเมียมมากๆนะ sizing ของตัวรถเนี่ยถ้าดูจากภาพเนี่ยอาจจะคิดว่าใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยพิกัดของเขาเนี่ยอยู่ในไซส์ใกล้เคียงกับตัวของ Honda PCX แล้วก็ Yamaha NMAX เลยนะอยู่ในพิกัดนี้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนี่ชิ้นงานลองเคาะดู เนี่ยงานประกอบแน่นหนาดีนะครับเนี่ยวัสดุต่างๆนี่คือให้มายอดเยี่ยมเลยนะถือว่าอยากให้ลองจับงานประกอบดูเพราะว่างานประกอบเขาถือว่าดีเลยทีเดียวอุปกรณ์ให้อะไรมาบ้างเรามาดูกันนะเริ่มจากไฟหน้าของตัวรถนี่ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไฟ Daytime Running Light แบบนี้ตัดลายเส้นมาดูสวยงามนะครับแล้วก็ตัวระบบไฟหลักของเขาเนี่ยจะเป็นชุดไฟ LED เต็มระบบเลยทั้งไฟสูงและไฟต่ำเนี่ยจะเป็น2โคมแบบนี้ซึ่งไฟเนี่ยเขาจะทำงานเวลาเราติดเครื่องยนต์นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจ on เนี่ยจะติดเฉพาะตัวของไฟหรี่แบบนี้ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic ระยะโช้คเนี่ยความยาวของโช้คก็อยู่ประมาณอยู่ที่ระดับเดียวกับไฟหน้าประมาณนี้นะครับตรงแกนต้นโช้คของเขาเนี่ยเป็นไซส์เดียวกับรถไซส์เล็กพิกัด 150cc ประมาณนี้จะเป็นโช้คไซส์นี้นะครับจะไม่ใช่โช้คแบบ full size เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่โช้คจะยาวจนถึงตัวของแผงแฮนด์ของเขานะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับรถสกูตเตอร์ทั่วไปตัวล้อเนี่ยเขาใช้เป็นล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้วนะรัดยางขนาด 110/70 14 ชนิดไม่มียางในใช้เป็นยาง IRC รุ่น IZS มานะครับตัวเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นจานเบรกดิสเบรกเดี่ยวนะนี่ลักษณะของดีไซน์จานเบรกเป็นแบบนี้มาพร้อมกับระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้ด้วยแล้วก็ตัวปั๊มเบรกเนี่ยให้มาเป็นปั๊มเบรก2 pot มีทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้มาให้นะครับเรียกได้ว่าออปชั่นให้มาแบบจัดเต็มนะและแน่นอนระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นี่หม้อน้ำของเขาอยู่ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำมาให้จากโรงงานเลยโอ้โหเรียกได้ว่าให้อุปกรณ์พื้นฐานมาค่อนข้างโอเคในส่วนของไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยดีไซน์ก็จะอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างไซส์ของรถเล็กแต่ให้อุปกรณ์แบบรถ big scooter ระดับพรีเมียมมานี่ไงไฟเลี้ยวมาสไตล์แบบรถสปอร์ตเลยมาดูด้านบนกันต่อนี่ชิลบังลมก็ไซส์ถือว่าใหญ่นะแต่ด้วยการที่จุดติดตั้งของเขาอยู่บริเวณนี้ทำให้ตัวชิลเนี่ยความสูงจะอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าทรงเนี่ยออกจะสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะแล้วก็เป็นชิลรมดำแบบนี้มาเลยเรามาดูกันต่อที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเจ้า GPX DC3 คันนี้กันนะครับนี่หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ reverse LCD บอกข้อมูลการขับขี่ครบครันการแสดงผลของหน้าจอเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากหน้าจอดิจิตอลทั่วไปนะเจ้า reverse LCD เนี่ยจะเห็นได้ว่าพื้นหลังของเขาเป็นสีดำแบบนี้หมดเลยนะแล้วก็ตัวอักษรของเขาเนี่ยจะมาเป็นสีขาวแบบนี้ทำให้เราเนี่ยมองข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้ดูง่ายนะครับแล้วก็ตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญที่เป็นไฮไลท์สำคัญเนี่ยเขาจะเป็นทำตัวสีแดงไว้อาทิเช่นอุณหภูมิสูงสุดของตัวรถรอบเครื่องยนต์สูงสุดแล้วก็ปริมาณน้ำมันต่ำสุดเนี่ยเห็นไหมเขาทำเป็นไฮไลท์สีแดงมาให้นะครับแล้วก็ข้อมูลการขับขี่ก็ให้มาครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนาฬิกาตัวของ Odo นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นดูจับทริปแบบนี้ก็ได้นะครับดูวัดโวลต์แบตเตอรี่อุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นนะครับมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ redline อยู่ตรงไหนมีบอกหมดนะครับแล้วก็ traction control มีบอกได้ว่าเปิดหรือปิดอยู่ถ้าเปิดจะเป็นสีขาวถ้าปิดก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเขามีการปรับแต่งในส่วนของข้อมูลบนหน้าจอเนี่ยเซตมาให้เพียงพอต่อการใช้งานครับฝั่งซ้ายนิดนึงประกับแฮนด์เนี่ยก็มีไฟสูงไฟต่ำไฟพาสอยู่ด้านหน้ามีปุ่มโหมดเมื่อกี้ที่เราปรับตัวของหน้าจอมีไฟเลี้ยวแล้วก็แตร มาดูที่ประกับฝั่งขวานะครับก็จะมีปุ่ม off run มาให้นะครับมีปุ่มเปิดปิด traction control ซึ่งถ้าเราจะเปิดเนี่ยก็คือกดให้ปุ่มจมแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของการเปิดระบบอยู่ ถ้าเรากดให้ปุ่มเด้งแบบนี้นี่จะเป็นการปิดระบบ ซึ่งบนหน้าจอก็จะบอกได้ว่าเราปิด traction อยู่ แต่เปิดไว้ดีกว่าเขามีมาให้เราใช้ดีกว่า มีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มติดเครื่องยนต์คันเร่งเป็นคันเร่งสายนะครับแล้วก็ก้านเบรกต่างๆเป็นแบบ standard มาตรฐานทั่วไป ตัวแฮนด์เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นตุ๊กตาแฮนด์แบบนี้นะครับโชว์สวยๆแบบนี้เลย ถือว่าหูดีไซน์ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวของกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบ smart key นะครับเป็นลักษณะกุญแจหมุนแบบนี้ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับเวลาใช้งานก็คือง่ายนิดเดียวอย่างเวลาเรายืนเฉยๆเนี่ยแล้วเราอยู่ใกล้รถตัวรถเนี่ยจะทำการดับระบบไฟให้โดยอัตโนมัติภายใน 15 วินาที แต่ถ้าเราเนี่ยเดินออกห่างจากรถไปประมาณ 2 เมตร เขาก็จะปิดระบบอันนี้ให้โดยอัตโนมัติด้วยเช่นกัน แล้วก็เวลาจะใช้เนี่ยเราก็พกกุญแจไว้กับตัวนะครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย ตัวกุญแจนี่ดีไซน์ได้ว่ายังกับกุญแจรถยนต์เลยนะครับดูมีความพรีเมียมมากๆเลยนี่มีปุ่มควบคุมต่างๆขั้นพื้นฐานนะครับมีปุ่มค้นหารถมีปุ่มปลดล็อกรถปุ่มล็อกรถนะครับซึ่งจริงๆ 2 ปุ่มนี้เราแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันสามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัวนะครับแล้วเขาก็มีกุญแจสำรองแบบนี้มาให้นะครับใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับเวลาแบบสมมติรถแบตเตอรี่ on เนี่ยแล้วอยากจะ on ระบบเนี่ยเราก็สามารถมาเปิดตรงนี้แล้วก็จะเอากุญแจไขได้เลย แต่เอาเข้าจริงนะไม่ต้องใช้อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเราแค่เก็บไว้กับตัวฮะแล้วก็กดเนี่ยแค่นี้ก็เปิดระบบไฟแล้วเห็นไหมง่ายนิดเดียว มันทำอะไรได้อีกนะครับมันก็สามารถสั่งเปิดเบาะนั่งจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยบิดไปด้านซ้ายเป็นการเปิดเบาะแบบนี้ สั่งบิดด้านขวาก็เป็นการเปิดระบบไฟแบบนี้นะครับถ้าเราจะเปิดถังน้ำมันนะครับให้เรากดเข้าไป1ที่แบบนี้นะครับแล้วบิดขวา ถังน้ำมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเนี่ยฝาถังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าผมอยากให้ดูอ่ะนี่ฝาถังดูดีมากนะคุณผู้ชมฝาถังน้ำมันดูดีมาก เวลาปิดก็แค่นี้เนี่ยเราแค่แปะเข้าไปแล้วก็หมุนทีหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยแล้วปิดเรียบร้อยถังน้ำมันตัวนี้ความจุอยู่ที่ 10.3 ลิตรด้วยกันติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าถังน้ำมันไซส์นี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับคู่เปรียบเทียบที่เปิดพิกัดราคาใกล้เคียงกันเนี่ยเจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยมีขนาดถังน้ำมันใหญ่ที่สุดในคลาสนะถือว่าน่าสนใจมาดูกันต่อเก๊ะด้านหน้ามี2ฝั่งฝั่งซ้ายเปิดเข้ามานี่จะมีช่องเก็บของมาให้ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่นะสามารถใส่ iPhone 15 Pro เนี่ย ใส่เข้าไปได้แบบนี้เหลือๆเลยนะหรือจะใส่ขวดน้ำระดับครึ่งลิตรอันนี้ก็ใส่ได้แล้วก็มีช่องเสียบไฟ USB Type C มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับซึ่งเป็นช่องเสียบไฟแบบ Fast Charge ด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายที่จะต้องใช้มือถือตลอดเวลาเดี๋ยวนี้มือถือคืออวัยวะที่ 33 อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นแล้วชาร์จเร็วแบบนี้ดีส่วนฝั่งขวาอันนี้ไม่ใช่ช่องเก็บของนะครับแต่จะเป็นช่อง service ต่างๆของตัวรถนะครับซึ่งรวมไปถึงกรณีที่แบตกุญแจหมดด้วยนะครับด้วยความที่เป็นกุญแจ keyless นะครับอาจจะเกิดโอกาสที่กุญแจแบตหมดได้นะครับซึ่งถ้ากุญแจแบตหมดแล้วเราต้องการขี่รถคันนี้ไม่ยากเลยนะครับเปิดเก๊ะด้านขวาออกมาแล้วเราเอากุญแจตัวนี้ล้วงเข้าไปนะครับแล้วก็ไปทาบที่บริเวณด้านบนของตัว ฝั่งขวาตรงนี้นะครับเขาจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ไว้จับสัญญาณกุญแจ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดระบบไฟของตัวรถ และสามารถสตาร์ทรถคันนี้ขี่ออกไปได้นะครับแล้วก็มีจุดที่ต้องบอกไว้นิดนึงก็คือตรงเก๊ะตรงเนี้ยทั้งสองข้างไม่สามารถล็อกได้ จะเป็นเก๊ะที่เราสามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลาเพราะงั้นแล้วไม่แนะนำให้เก็บของมีค่าไว้ในนี้แต่อย่างใด มาดูกันที่เบาะนั่งของตัวรถกันนะครับเบาะนั่งเนี่ยอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับเนื้อเบาะนุ่มมากนะครับนุ่มจริงๆนะอยากให้ลองมาจับกันดูนะครับเนื้อเบาะค่อนข้างนุ่มนะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะชิ้นเดียวแต่แบ่งตอนของผู้ขับขี่และผู้โดยสารออกจากกันแบบนี้เบาะคนขับเนี่ยความสูงอยู่ที่ 780มิลลิเมตรส่วนเบาะผู้โดยสารเนี่ยถ้าสังเกตดูนะพื้นที่เนี่ยจะอยู่ไซส์ประมาณนี้เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะแล้วก็มือจับเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหใหญ่แบบตะโกนเลยนะมือจับเนี่ยใหญ่มากๆแล้วก็แข็งแรงนะมือจับถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวอ่ะมาเปิดดูใต้เบาะกันนิดนึงเปิดดูฟืบนี่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบสบายๆเลย1ใบพร้อมกับที่เก็บสัมภาระอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยใส่ได้ถ้าใส่หมวกเต็มใบผมก็ว่าใส่ได้นะพื้นที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเก็บได้ใบเดียวนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องแบตเตอรี่ของตัวรถก็อย่างที่บอกไปนะจริงๆแล้วพิกัดของเจ้า DC3 เนี่ยราคาที่เขาจะเปิดมาคืออยู่ในกลุ่มเดียวกับรถ 150cc ของฝั่งญี่ปุ่นเลยเพราะงั้นแล้วพื้นที่เก็บหมวกกันน็อก1ใบเนี่ยอันนี้คือมาตรฐานแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ Big Scooter เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าคนละไซส์กันนะครับคันนี้เนี่ยรถไซส์เล็กกว่านะครับเพราะงั้นแล้วทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคนะแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่น่าเสียดายหน่อยนะครับคือตัวเบาะเนี่ยน่าจะให้ stopper มานะครับเนี่ยมันไม่มี stopper นะครับเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะปิดเองแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าน่าเสียดายนิดหน่อยนะแต่คิดว่าอาจจะมีชุดแต่งออกมาทำให้ตรงนี้มันสามารถล็อกเบาะได้เนาะอันนี้ก็ปิดอัตโนมัติแบบนี้ มาดูกันต่อที่ด้านล่างนิดนึงเดี๋ยวผมจะเปิดระบบไฟให้ดูปั๊บนี่ดูซะก่อนนี่ชุดท้ายของตัวรถนะครับตัวชุดช่วงล่างของเขานี่ใช้เป็นโช้คอัพ YSS เลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตของเขานะครับตัวรถเนี่ยของ GPX เขามีขายอยู่2รุ่นนะครับคือรุ่น Standard กับรุ่นสปอร์ตราคาจำหน่ายก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็ออปชันเนี่ยให้มาต่างกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยอธิบายให้ต่อแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นโช้ค YSS มาให้นะครับสามารถปรับ preload ได้ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED แบบนี้พร้อมไฟเลี้ยว LED แล้วคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมนี่ท้ายรถเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้เลยโล่งๆแบบนี้เลยทำให้ตัวรถเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดูความเท่ของเขาเนี่ยมาเต็มจริงๆเอาแล้วทีนี้เรื่องของน้ำดีดเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่านี่เขาเอาตัวชุดบังโคลนเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยนะครับเวลาวิ่งลุยน้ำก็คือนี่รับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะน้ำไม่ดีดขึ้นหัวแน่นอนเพราะว่าตรงนี้คือการดีดของเขานะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็น ที่ติดตั้งตัวทะเบียนรถให้ด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยมาดูกันต่อที่ตรงล้อหลังของเขาเนี่ยใช้เป็นล้ออัลลอยขนาด13นิ้วนะรัดยางขนาด 130/70 13 ชนิดไม่มียางในส่วนระบบเบรกด้านหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกเดียวพร้อมปั๊มเบรก1 pot แล้วก็มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้ด้วยก็เรียกได้ว่ารถคันนี้ให้ ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับและยังมาพร้อมกับระบบ traction control ด้วยครับส่วนผู้ซ้อนท้ายเนี่ยก็บอกว่าใช้ง่ายนะครับตรงพักเท้าของเขาเนี่ยกางแค่นี้เองจบเลยนะครับเนี่ยพักเท้าเก็บกางเก็บกางง่ายมากแล้วก็พื้นที่พักเท้าเนี่ยเยอะมากๆเลยครับในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า GPX DC3 คันนี้นะครับผมอยากให้ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน ติดเครื่องง่ายติดเครื่องรวดเร็ว เพราะว่าเครื่องยนต์ของเจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ GPX Hyper I ขนาดความจุอยู่ที่ 278.2 cc 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันกับ Vespa GTS 300 แต่มีการปรับแต่งเรื่องของการทำงานเนี่ยเพิ่มมอบแรงบิดที่จัดจ้านสะใจมากยิ่งขึ้น โดยมอบพละกำลังสูงสุดถึง 24.1 แรงม้าที่ 8,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 24.5 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ CVT ขับเคลื่อนด้วยสายพาน ซึ่งต้องบอกว่า feeling ในการทำงานของเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะบอกว่าพื้นฐานเนี่ยคือรถ Vespa นะครับแต่ต้องบอกว่า Vespa ที่เราเคยขับขี่กันเนี่ยเครื่องยนต์เขาจะเน้นความนุ่มนวลแต่ไม่ใช่กับเจ้า GPX DC3 คันนี้ เพราะขี่จริงๆเนี่ย แรงบิดเรียกได้ว่าบิดปุ๊บพอรอบเขาถึงปุ๊บเนี่ยดึงเลยนะฮะดึงแบบวาร์ปเลยเรียกได้ว่าแรงบิดเนี่ยเขาค่อนข้างจัดจ้านสะใจบิดเป็นมาเลย แล้วก็ความเร็วยืนพื้นเนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะวิ่งระดับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้ยืนพื้นได้แบบสบายๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยสามารถรองรับการทำงานระดับนั้นได้แบบชิลๆเลย หรือถ้าเป็นสายชิลนะวิ่งสัก 100 110 คันนี้ก็ตอบโจทย์เลย เพราะว่าตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์เขาใหญ่นะขนาด 278 cc เนี่ยทำให้รอบเครื่องยนต์เขาไม่ได้สูงมากทำให้เราสามารถขับเดินทางไกลด้วยเจ้ารถคันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย หรือถ้าจะใช้งานในเมืองคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ด้วยความที่เขาเป็นรถเกียร์ automatic เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยเราก็บิดอย่างเดียวบิดกระเบรกบิดกระเบรกอย่างนี้เลยนะครับเป็น character ของรถสกูตเตอร์อยู่แล้ว ยิ่งมาพร้อมกับเครื่อง 300 เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าบิดปุ๊บเนี่ยแรงบิดเขาดีนะครับเวลาเร่งแซงเนี่ยก็ทำได้ง่ายมาก ในส่วนของระบบระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ก็ถือว่าน่าสนใจนะเขาใช้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็เอาตัวของหม้อน้ำเนี่ยเอาไว้หน้าของตัวรถทำให้มันรับการ flow อากาศที่ดีระบายความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์อันนี้ไม่ติดเลย ในส่วนของความเร็วสูงสุดที่มีการทดสอบมาเนี่ยทำได้ระดับ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้คือรถเดิมๆ แต่ถ้าให้แนะนำความเร็วที่แนะนำให้ใช้งานเนี่ยใช้สักไม่เกิน 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่ากำลังสวยสำหรับเจ้า GPX DC3 คันนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับคู่เปรียบเทียบในกลุ่มราคาใกล้เคียงกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์ 150 cc เท่านั้น ซึ่งทำความเร็วยืนพื้นเนี่ยระดับ 100-110 เท่านั้นเอง แต่เจ้าคันนี้เขาให้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ถึง 300 cc นะครับทำให้ความเร็วยืนพื้นสัก 120 ของรถคันนี้มันสบายมากๆ ซึ่งทำความเร็วระดับ 130 ก็ไปได้เลยแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถ 150 160 เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า 120 ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ในส่วนของช่วงล่างของเจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยเขาเซ็ตมาออกแนว firm ๆหน่อย feeling เนี่ยจะออกไปทางฝั่งของรถสปอร์ตซะมากกว่าทำให้เวลาเราขี่รถคันนี้เราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ช่วงล่างเนี่ยเกาะถนนดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างหนึบเลยทีเดียว ประกอบกับจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถค่อนข้างต่ำมากทำให้เวลาเราพลิกรถเนี่ยมันพลิกซ้ายพลิกขวาได้เร็วมากๆ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขับสนุกเลยนะเวลาจะมุดซ้ายมุดขวาซอกแซกเนี่ยไปได้ง่าย ส่วนโจทย์การขี่ในเมืองเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าระยะการหมุนของแฮนด์เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลยนะถ้าหันได้เยอะมันก็หมุนได้ง่ายนะนี่ดูนี่เห็นไหมนี่หันได้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมทำให้วงเลี้ยวของรถคันนี้มันแคบนะครับแล้วก็ตำแหน่งแฮนด์ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณตรงลิ้นปี่ของเรานะครับทำให้เนี่ยเราคุมรถได้ง่ายนะเนี่ยผมสูง 168 เห็นไหมถ้านั่งเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือถ้านั่งหลังตรง ประกอบกับจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็ตำแหน่งแฮนด์อยู่ประมาณนี้องศาการหันได้เยอะนะทำให้เวลาเรามุดเนี่ยมุดได้ง่าย ประกอบกับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยหนักเพียง 161 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถ้าเรา flashback ไปมองรถระดับ 300 cc เนี่ยโอ้โหรถ 300 cc ส่วนใหญ่น้ำหนักก็คุยกันระดับ 180 กิโลกรัมบวกลบเลย แต่เจ้าคันนี้มาในพิกัด 161 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับแต่ก็โอเคอยู่ว่าถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับรถที่เป็นไซส์ 150 160 เนี่ยเขาน้ำหนักอยู่ประมาณ 130 กิโลกรัมบวกลบ คันนี้ก็ up ขึ้นมาประมาณ 30 กิโลกรัมแต่ว่าคุณได้พละกำลังของเครื่องยนต์ที่มันมากกว่าพอสมควรเลยนะครับมันก็เลยทำให้ขับสนุกมากกว่าความเร็วยืนพื้นได้สูงกว่า ทีนี้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรนะครับอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้จากการทดสอบของเราเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 27-28 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการใช้คันเร่งของเราล้วนๆเลย ถ้าคันเร่งตึงมือบิดตึงมือเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ 26-27 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าเกิดเราไปแบบนวลๆไปแบบชิวๆเนี่ย 28-29 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมีให้เห็นอย่างแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วยืนพื้นด้วย ถ้าขับระดับ 120 เนี่ยความเร็วยืนพื้นประมาณนี้กินน้ำมันประมาณ 28 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่าปกตินะ เพราะเอาเข้าจริงรถ 150 160 เนี่ยถ้าวิ่งความเร็วเท่ากัน ก็คือเหมือนกับเป็นการวิ่งรอบสูงสุดของเขาแล้ว อาจจะกินน้ำมันมากกว่านี้อีกนะ แต่พอเป็นรถที่เครื่องใหญ่และใช้รอบเครื่องยนต์ไม่ได้สูงถึงขั้นตัวของรถ 150 160 เนี่ยมันก็เลยจะกินน้ำมันน้อยกว่านั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราทดสอบและเราพบเจอมา ในส่วนของระบบเบรกเนี่ยเขาให้ ABS มาทางด้านหน้าและด้านหลังเลย ถือว่าดีทำให้เวลาเรากดเบรกเนี่ยเราไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะครับ สามารถกำเบรกได้เลยในกรณีฉุกเฉินสามารถเบรกเต็มแรงได้เลย เพราะว่าตัวระบบจะจัดการให้ตัวล้อของเราไม่เกิดอาการล็อกนั่นเอง แล้วก็ยังมี traction control มาให้ ซึ่งทำงานได้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สามารถตัดการทำงานของเครื่องยนต์เวลาเจอพื้นลื่นๆเนี่ยหรือเจอทรายอะไรอย่างนี้เขาสามารถตัดการทำงานได้อย่างแม่นยำใช้ได้เลยครับ ทีนี้ตัวเบาะนั่งเนี่ยสูง 780มิลลิเมตรผมสูง 168 เซนวางเท้าลงพื้นเป็นอย่างไรสำหรับเจ้า GPX DC3 เอาลงแล้ว วางลงพื้นได้ทั้งสองข้างเลยสบายๆนะครับ ตัวเบาะไม่ได้สูง อันนี้คือตำแหน่งที่เรานั่งแบบเวลาแบบเรานั่งชิวๆแต่ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งที่เราขี่รถเราอาจจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเห็นไหมนี่เราก็สามารถวางเท้าลงพื้นได้เต็มๆแบบนี้เลย หรือถ้าเกิดเราวางเท้าสองข้างนี่ก็วางได้เกือบเต็มเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเบาะไม่ได้สูงมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าดีเลยนั่นคือตัวของเบาะนั่งเนี่ยเขามีการเว้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเว้าตัวถังด้วยทำให้เวลาเราวางเท้าเนี่ยมันสามารถวางได้ลงพื้นแบบนี้เต็มๆเลย แล้วก็ตรง floorboard ของเขาเนี่ยถ้าเรามองดูนะเห็นไหม floorboard เนี่ยใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชม วางท่านี้ก็คือนั่งสบายนะครับ หรือถ้านั่งยืดแบบนี้ก็นั่งสบายนะเนี่ยเราถอยเบาะไปนั่งให้สุดเบาะแบบนี้แล้วก็ยืดไปเลยโอ้โหถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถพิกัด 150-160 cc คันนี้นั่งสบายสุดเลยนะ ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเขาได้ฐานล้อยาวกว่านะ ความยาวของรถยาวกว่านิดหน่อยนะ แต่ความกว้างกับความสูงเนี่ยเทียบเท่ากัน เอาว่าคันนี้ถ้าเทียบกับรถพิกัดราคาใกล้เคียงกันเนี่ยเจ้า DC3 คันนี้ขับสบายสุดครับ โดยสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถสกูตเตอร์อีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าน่าสนใจนะ กับราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยเทียบเท่ากับรถพิกัด 150-160 cc แต่คุณได้รถมอเตอร์ไซค์พิกัดเครื่องยนต์ 300 cc โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดราคามาระดับนี้ถือว่าเร้าใจมากๆครับ โดยรุ่นย่อยของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่รุ่น Standard และรุ่นสปอร์ต โดยความแตกต่างมี 3 จุด จุดแรกก็คือสีสันของตัวรถที่มีความแตกต่างกัน ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมีสีมากกว่า 2 คือระบบ traction control ที่มาเฉพาะรุ่นสปอร์ต และ 3 นั่นคือโช้คอัพหลังจาก YSS ที่มาเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นครับ โดยราคาจำหน่ายของเจ้า GPX DC3 คันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆ เพราะเขาจัดจำหน่ายในรูปแบบ one price policy ราคาเดียวขายเท่ากันทั่วประเทศ คุณจะไปศูนย์ข้างบ้าน คุณจะไปศูนย์ที่เชียงใหม่ คุณจะไปศูนย์ที่หาดใหญ่ ราคาเท่ากันทั่วประเทศครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถไปจับจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ GPX กว่า 115 แห่งทั่วประเทศครับ หรือสามารถสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ของ GPX ประเทศไทยได้ด้วยเช่นกัน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ